Hello everyone. Welcome to learn Social with Teacher อ๋อนะคะ Today I will teach about กฎหมายของชุมชนและท้องถิ่นกันนะคะ กฎหมายคืออะไรเรามาดูกันนะคะ กฎหมายของชุมชน ก็คือสมาชิกที่อาศัยอยู่ในชุมชนแล้วก็ท้องถิ่นนะคะ ต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชุมชนแล้วก็ท้องถิ่นนะคะ เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะ เพื่อ ช่วย คนในชุมชนแล้วก็ท้องถิ่นนี้มีความสงบสุขแล้วก็เป็นระเบียบวินัยนะคะ และก็พัฒนา ให้มีความเจริญขึ้น ซึ่งกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชุมชนและก็ท้องถิ่นที่นักเรียนควรทราบก็คือ ได้แก่กฎหมายเทศบัญญัติ ข้อปฏิบัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด ข้อ บัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ เราไปดูเทศบัญญัตินะคะก็คืออะไร เป็นกฎหมายที่จัดทำโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ก็คือเทศบาล บัญญัติส่วนใหญ่ก็คือข้อบังคับเนาะ เทศบาลเทศบัญญัตินะคะก็คือกฎหมายผู้บริหารท้องถิ่นบัญญัติขึ้นมานะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากฎหมายเทศบาลนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นางกล่าวได้ว่าคือกฎหมายของเทศบาลเพื่อใช้บังคับเขตเทศบาลนะคะ โดยอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติค่ะนักเรียนนะคะ เราไปดูนะคะหน้าที่นะคะก็คือเก็บ งบประมาณรายปีนะคะ งบประมาณรายจ่ายนะคะ รายรับรายจ่าย การจัดเก็บภาษีนะคะ การจัดเก็บภาษีเช่นค่าธรรมเนียมนะคะ จัดเก็บภาษีร้านค้า แล้วก็สถานที่ต่างๆนะคะ การควบคุมโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียง การควบคุมการเลี้ยงสัตว์แล้วก็ปล่อยสัตว์ การควบคุมกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพคอยดูแลกฎ กฎหมายทางด้านนี้นะคะ การกำจัดสิ่งปฏิกูลแล้วก็ขยะมูลฝอย การควบคุมแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะ อันนี้คือเทศบัญญัติที่ควบคุมดูแล สถานที่ที่รับผิดชอบนะคะ ต่อไปเราไปดูนะคะ กฎหมายข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเราเรียกว่าอบตเนาะ เป็นกฎหมายที่องค์กรบริหารส่วนตำบล ออกมาบังคับใช้นะคะ เช่นการกำจัดสิ่งปฏิกูลหรือขยะมูลฝอยก็คือการออกเอ่อดูแลนะคะ ขยะมูลฝอย เขตตำบลของตัวเองนะคะ ให้สะอาดแล้วก็เป็นระเบียบ การกำจัด การจำหน่ายสิ่งของในที่สาธารณะนะคะอบตนี้ก็จะจัดระเบียบนะคะ ให้ค้าขาย สิ่งของแล้วเก็บค่าธรรมเนียมเนาะการ จำกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะก็คืออบตเนี่ยเขาจะแจกทรายอะเบทให้กับประชากรนะคะหรือชุมชนของตนเองที่รับผิดชอบการควบคุมการเลี้ยงสัตว์หรือปล่อยสัตว์นะคะก็คือการดูแลสัตว์ ของเขตที่รับผิดชอบชุมชนของตัวเองนะคะดูแลสัตว์และก็ปล่อยสัตว์ให้เป็นระเบียบเนาะ การควบคุมกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพระเบียบการจัดตั้งตลาดก็คือ ดูแลในส่วนของตลาดนะคะให้ประชาชนเนี่ยที่รับผิดชอบจัดตลาดให้เป็นระเบียบโซนผักโซนอาหารแห้งเนาะแล้วก็โซนต่างๆที่รับผิดชอบนะคะ ต่อไปข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะหรืออบจ เอ่อเป็นกฎหมายตาออกมาให้ใช้บังคับในจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดของตัวเองที่รับผิดชอบเช่นการจัดเก็บภาษีบำรุงการบริหารส่วนจังหวัดการจัดสรรการศึกษาของสถาบันการศึกษาพื้นที่องค์กรบริหารส่วนจังหวัดนะคะการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการและก็เก็บค่าธรรมเนียมจากผู้ที่รับประโยชน์จากการบริการสาธารณะเช่นค่าบริการเก็บขยะ สิ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆเพื่อเอาไปบำรุงนะคะจังหวัดของตนเองไม่ว่าจะสร้างถนนนะคะบำรุงรักษาสถาน สาธารณะให้กับประชาชนเหมือนเดิมนะคะ การเก็บขยะเป็นการบริหารลักษณะหนึ่งที่องค์กรบริหารส่วนจังหวัดจัดขึ้นเพื่อรักษาความสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบให้กับชุมชนและก็จังหวัดของตนเองนะคะ เราไปดูนะคะข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เป็นกฎหมายที่กรุงเทพมหานครตราออกมาใช้บังคับ นะคะเพราะว่ากรุงเทพมหานครเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะคะประชากรค่อนข้างมากมี ยี่สิบสอง จังหวัดด้วยกัน เป็นการจำหน่ายสินค้าหรือทางสาธารณะไม่เอ่อไม่ขายของตามทางเดินนะคะคือจัด จัดบริเวณให้มีที่ขายของให้เป็น กิจลักษณะนะคะ Next ต่อไปกำหนดบริเวณห้างก่อสร้างดัดแปลงหรือใช้อาคาร การจัดระเบียบการจอด รถยนต์นะคะก็คือจะต้องมีลานจอดรถยนต์เฉพาะนะคะจัดระเบียบไม่ให้ เอ่อเกิดอุบัติเหตุหรือ เกะกะขวาง ทางจราจรนะคะ การจัดเก็บธรรมเนียมภาษีบำบัดน้ำเสียนะคะการจัดเก็บธรรมเนียมการบำบัดน้ำเสียคือ คนส่วนใหญ่ใช้น้ำเป็นจำนวนมากใช่ไหมคะนักเรียนอ่าเขาก็จะมีการจัดสรรบำบัดน้ำเสียให้กับชุมชนตรงนั้นนะคะ การช่วยเหลือในการรักษาพยาบาล การรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบในกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งประชากรจำนวนมาก การใช้ขยะก็จะ จำนวนมากด้วยนะคะ ทางกรุงเทพมหานครเขาก็จะจัดนะคะส่วนที่ทิ้งขยะ ให้เป็นระเบียบ และก็จะมีถังใช่ไหมคะนักเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถังสีเขียวสีฟ้าสีเหลืองหรือสีแดง ทิ้งขยะให้ถูกถังนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อบัญญัติเมืองพัทยานะคะ เป็นเขต กฎหมายของชุมชนและก็ท้องถิ่น เป็นกฎหมายที่เมืองพัทยาออกตราใช้บังคับ เช่น ค่าใช้จ่ายนะคะ เพื่อช่วยเหลือประชากรตามอำนาจหน้าที่ของเมืองพัทยา การส่งเสริมและก็พัฒนาชีวิตคนพิการของเมืองพัทยานะคะ การใช้และรักษารถยนต์นะคะ รักษารถ ของเมืองพัทยา เพราะว่าเมืองพัทยาเป็นเขตท่องเที่ยวนะคะเขาก็จะมีกฎหมายออกมานะคะ ให้มีรถคอยบริการ แล้วก็ คอยให้ความสะดวกกับประชาชนนะคะ การพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเมืองพัทยาและการจัดระเบียบของการจอดรถยนต์ให้เป็นระเบียบเหมือนกับกรุงเทพเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยว เราต้องทำเป็นแบบอย่างให้คนต่างชาติได้เห็นเนาะ ประโยชน์ของการปฏิบัติตามกฎหมายส่วนท้องถิ่นมีอะไรกันบ้าง ก็คือ number one เลยนะคะทำให้ท้องถิ่นมีรายได้ และนำไปใช้เป็นงบประมาณในการพัฒนาท้องถิ่นของตนเองให้เจริญก้าวหน้านะคะ ไม่ ว่าจะเป็นมีผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะของตนเอง ประชากรได้รับบริการที่ดีจากท้องถิ่นในด้านต่างๆนะคะ เช่น ด้านการศึกษา ด้านสาธารณูปโภค แล้วก็ด้านสาธารณสุขนะคะ Number three ช่วยส่งเสริมกระบวนการทางประชาธิปไตยคนในชุมชนนะคะ ให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นของตนเองให้เหมาะสม ก็คือคนในชุมชนช่วยกันรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบปลูกต้นไม้เก็บขยะนะคะ รักษาขยะ แหล่งน้ำไม่มีขยะทิ้งในแหล่งของชุมชนตัวเอง นะคะ อันนี้ครูมี homework นะคะ ห้าข้อด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนไปทำลงในสมุดนะคะ ก็คือ number one เทศบัญญัติคืออะไรนะคะ number two ถ้าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายของชุมชนและก็ท้องถิ่นจะเกิดผลอย่างไรจะเกิดผลเสียอะไรขึ้นมานะคะ number three อบจ คืออะไรแล้วทำหน้าที่ใดบ้างให้กับชุมชนนะคะ แล้วก็จังหวัดของตัวเอง number four อบตคืออะไรแล้วก็ทำหน้าที่ใดบ้าง number five จงบอกประโยชน์ของการปฏิบัติ ตามกฎหมายส่วนท้องถิ่นชุมชนของตนเองนะคะ Who have any question นะคะ ถ้าไม่มีคำถาม เดี๋ยวเราค่อยเจอกัน next week นะคะ Take care yourself ค่ะ student. Goodbye.